โอเคพอใช้ได้ดอกเนี้ย อือ พอใช้ได้นะ ได้แค่พอใช้ได้เท่านั้นแต่ A มาต่อ combo ไปต่อเพื่อน โอเคตลับมาเปลี่ยนเป็น Wise Wise แกเต็มแผงไปดอกนี้คูณแปดไปอือ K มาต่ออย่างนั้นสวยงามคูณสิบไปดอกนี้รองเท้าแถวสองอืมไม่ combo ต่อ สูงสุดอยู่ที่คูณสิบนะทุกคน ต้องเน้น combo เต็มแผงเรื่อยๆอะ ไหลไปก่อนเพราะไหลไปดอกนี้โชว์ครับไปที่ เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวาร์ป V สาม อีกแล้วนั่นเองอยู่เกมโอเปร่าหรือว่าราชวงศ์โอเปร่าของค่าย pg ทุกคนก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V สาม ไปด้วยกันคนที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาร์ปไว้ด้วยนะทุกคนก็สำหรับคนที่สนใจอยากเข้าร่วมกลุ่มลัคกี้ทางของเฮียสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเฮียได้ปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วทุกคนมาวันนี้อยู่กับโอเปร่า หลังจากที่ เมื่อวานนะ อัดไปได้แป๊บเดียว ก็ได้ไป อะไรนะต่างจังหวัดเรียบร้อยแล้วก็กลับมาเมื่อเช้าก็เพิ่งตื่นมา ทำคลิปอีกหนึ่งรอบแล้วกัน มาวันนี้จัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กลุ่มขมับอยากได้สาระช่องอื่นอยากได้ความสุขความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวาร์ป V สาม ดอกแรกไปงิ้ว ช่วงก่อนนี้งิ้วแจกกระจายแต่ช่วงนี้รู้สึกเงียบๆนะมาดูกันวันนี้จะแจกหรือจะเงียบไป ลุ้นธงเข้าอย่างเดียวถ้าธงไม่เข้าเท่ากับแหก ไม้แรกอย่าเพิ่งไปใส่ใจมันทุกคนไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวัง บอกเลยว่าเฮียสนแค่ธงแดงธงแดงนี้ถ้าเกิดโบกเข้าเต็ม โบกเต็มเต็มข้อเข้ามานี่ก็เอาเรื่องเอาราวทุกคนปั๊บดอกนี่ปะ อืมไม่ combo ต่อเท่าไหร่ต้องเน้น combo ต่อด้วยนะมาจริงแต่ต้อง combo ด้วยนะสำหรับ ธงแดง ปั๊บ อืมจ่าย A ไป หน้ายิ้มมาต่อโอเค ไม่น่าจะมีอะไรต่อเนื่อง อ่า เปลี่ยนอะไรสวยๆหน่อยเพื่อน ไม่สวยเลย อืมธงแดงมาอีกหนึ่งที ไม้แรกไม่ต้องตกใจขาดทุนอยู่แล้วไม้แรกอะเป็นธรรมดา อืมจ่ายมาป๊าบ รองเท้าแถวสามไม่มาสักตัวฮะ ธงแดงมาอีกหนึ่งที ยื้อยุดฉุดกระชากกันไว้ก่อน โบกสวยๆเพื่อนขอเต็มแผงไป เต็มแผงไปอือหือไม่เต็มแผง อืม ไม้แรกเงียบกริบ ก็ช่วงนี้อย่างที่เฮียบอกไปนะ เงียบๆหน่อยสำหรับ สำหรับสล็อตช่วงแรกๆนี่นะ ช่วงนี้มันแข่งแปลกๆ แข่งแบบแข่งจัดๆ ก็เล่น ก็ช่วงนี้เล่นก็ระวังกันหน่อยนะทุกคนนะ ไม่ได้ให้รีบถอย หรือว่าคืนทุนก็ให้รีบถอย ต้องสังเกตดูเกมดีๆนะ ไปสิบสองหมุน อย่า อย่าไปสู้กับมันเยอะนะช่วงนี้สล็อต แข่งปัก เฮียบอกเลย ธงแดงมาก่อน โบกเข้าข้อสักทีปะ อึ๊บ อึ๊บ อืม ได้อยู่ รองเท้าแถวสามมา โอ้โห ไม่ค่อยมาเลยวะ ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่เลยวะ อึ๊บ อืม รองเท้าจ่ายไป A แถวสาม J แถวแรก อืม ธงฟ้ามาก่อน เอาโอเค ธงฟ้าเป็น Y นะ ดูที่ Y โบกสวยขนาดไหน Y จะโบกสวยแค่ไหนกันเชียว ปาบ อืม สวยอยู่ดอกนี้ โอเค อย่างอีสวย แต่คอมโบต่อหรือเปล่าแค่นั้นแหละ อืม ยากอยู่ ยากอยู่ <laughs> ที่จะคอมโบต่อแต่พัดดอกเมื่อกี้สวยจริง จัดไปที่รางมันก็ตัวสามร้อยสิบหกบาท พัดดอกเมื่อกี้สวยจัดๆเลยนะสำหรับ Y ทุกคน J แถวสองมาไหมไม่มา ถ้าไม่มีธงก็คือแบบ แห้งอยู่ทุกคน เพราะมันจะไม่ติดตัวคูณนะ ถ้าเกิดไม่มีธงอะ โบกดอกนี้ไป ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นั่นไงเฮียบอกแล้วว่ามันไม่สวย <laughs> เปลี่ยนสวยๆเพื่อน โอ้เปลี่ยนไม่สวยจะได้ธงแดงว่ะ ธงแดงโบกสะบัดพัดมาสวยๆปะป๊าบ อึ๊บ อืม วาวล้วน โบกดอกนี้วาวล้วน ธงฟ้าอีกหนึ่งดอกขอแบบเมื่อกี้เลย เต็มแผงปะโอเคพอใช้ได้ดอกเนี้ย อือ พอใช้ได้นะ ได้แค่พอใช้ได้เท่านั้นแต่ A มาต่อคอมโบไปต่อเพื่อน โอเคตลับมาเปลี่ยนเป็น Y Y ไกลๆเต็มแผงไปดอกนี้คูณแปดไปอือ K มาต่ออย่างนั้นสวยงามคูณสิบไปดอกนี้รองเท้าแถวสองอืมไม่คอมโบต่อ สูงสุดอยู่ที่คูณสิบนะทุกคน ต้องเน้นคอมโบเต็มแผงเรื่อยๆอะ ไหลไปก่อนเพราะไหลไปดอกนี้โชว์ครับไปที่รางวัลซื้อเพื่อประกันหนึ่งพันสองร้อยหกสิบสองบาท พอใช้ได้อยู่งิ้ว เนี่ยถ้าเกิดธงมันเข้ารัวๆนะนะทุกคนแล้วมันก็พัดแบบเต็มข้อนี่ก็ บอกเลยงิ้วต้องเน้นธง งิ้วต้องเน้นธงหน้ายิ้มแถวแรกว่ะรองเท้าแถวสามโอเครองเท้าเต็มแผงมาเอออย่างนั้นแหละหน้ายิ้มแถวแรกมาเพราะ ไม่มา ไม่มารู้สึกผิดหวังนิดหน่อย ไม่มารู้สึกผิดหวังนิดหน่อยจะไปก้อนโตอีกสองร้อยห้าสิบหก คงมาอีกไหม คงต้องมาอีกว่ะ อืม ขอมาสักสองธงมา น่ายิ้มไม่มา อือหือหมุนสุดท้ายตามสไตล์ค่าย pg จัดไปดอกนี้ที่เงินรางวัลลง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด บาท ไปต่อเพื่อน จริงๆก็กำไรมาห้าร้อยถามว่าออกได้ไหมช่วงนี้พยายามออกนะทุกคนอย่าไปฝืนอยู่ต่อ อี อย่าไปฝืนอยู่ต่อเท่าไหร่ธงแดงมาอย่างนี้สวยเพื่อน ขอแบบ combo คูณสิบอะ combo คูณสิบอะไรก็ได้อะป๊าบอือได้อยู่ อุ้ยได้อะไรวะเนี่ยรองเท้าอุ้ยตัวแพงตัวนี้ combo รองเท้าต่อเปล่ารองเท้าแถวสองพ่อเอออย่างนั้นแหละหน้าหนวดมาหน้าหนวดแถวแรก อืมเป็นหน้ายิ้มซักท่านหน้าหนวดเต็มแผงดอกนี้จุกๆนะ จัดไปรางวัลก็โตอีกสองร้อยหกสิบสองได้ธงแดงมาอีกหนึ่งรอบดูหน้าหนวดดิโอ้ยแล้วตัวแพงด้วยหน้าหนวดนะ ไอไอพ่อหนุ่มหน้าเข้มอ่ะ ป๊าบรองเท้าไป โอ้แล้วติดธงมาด้วย ติดธงมาด้วยธงแดงธงฟ้าสวยงามบวกรอบเพิ่มมา บวกรอบเพิ่มมาสวย วายพัดสวยๆโอ้โหดอกนี้ไม่สวยเลยว่ะ อืมแต่ได้ A มาอยู่ K แถวสามพ่อ เนี่ยมันต้องพัดติดติดกันนะสำหรับธงฟ้าวายอ่ะ ถ้าวายมันพัดห่างกันเกินมันก็ไม่สวยทุกคนมันจะไม่ได้อย่างนี้แต่ดอกนี้พอใช้ได้ โอ้ยคอมโบยากจัดแต่ได้หน้าแดงมาอยู่ อืม ได้ธงแดงมาอีกหนึ่งรอบ ถ้าธงเข้ารัวๆนี่เฮียบอกเลยว่าคุ้ม เฮียบอกเลยว่าตานั้นคุ้มและหน้ายิ้มมาเต็มแผงแต่มันคูณสองตลับแป้งสีแดง ไม่มา ธงต้องเข้ารัวๆเน้นให้ธงเข้ารัวๆทุกคน อย่าเพิ่งหายอย่าเพิ่งหายธงอย่าเพิ่งหายโอเคธงฟ้าวายโบกสวยๆติดกันหน่อยเพื่อนโอ้โหห่างไกลกันซะเหลือเกิน ห่างกันไกลสักเหลือเกินแต่ก็ได้อยู่มา เจแถวแรกโอเคได้ Y ได้ Y มาดอกนี้ได้หน้ายิ้มได้ A หรือเปล่าได้หน้ายิ้มมาก่อน A แถวแรกรอคอมโบอยู่พ่อ สวยงามรองเท้าอืมรองเท้าลุ้นยากไปหน่อย รองเท้ามันลุ้นยากไปหน่อย ไหลไปเมกาไปหยุดอยู่ที่รางวัลเมกาสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่บาท ตอนนี้กำลังเข้าข้ออยู่สำหรับงิ้วนะ มาเพื่อนอย่าเพิ่งหมดไฟ หน้ายิ้มแถวแรกมา หน้ายิ้มไม่มา บอกแล้วต้องลุ้นธงเข้ารัวๆถ้าเกิดธงเข้าแบบต่อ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 กันเรื่อยๆนี่คือแบบคุ้มนะทุกคนแต่ตอนนี้เริ่มว่าวแล้วน่าจะว่าวจนดอกสุดท้ายแหละ อ๋ออีกอีกยี่สิบบาทก็ไม่ให้กู กูเลยอย่างเชื่อมันจริงๆเนี่ยจัดไปเงินรางวัลรวม หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทอีกยี่สิบบาทก็ไม่ให้กันนะ <laughs> เฮียอะไรอย่างเซง อีกยี่สิบบาทเองเพื่อนเองก็ไม่ให้หน่อยล่ะโอ้ตัวนี้ตัวแพงสามสิบ อืมเคลียร์เศษดูดิมันจะให้ไหมอีกร้อยหนึ่งเนี่ย อีกร้อยหนึ่งเนี่ยจะให้ไหมมา โอ้ วายไปอยู่ไกลเกิน มาไหมอีกร้อยหนึ่งเนี่ยเอ้ยขออีกร้อยหนึ่งไป <laughs> ขออีกร้อยหนึ่งไปเลขกลมๆอ่ะ เหมือนจะไม่ให้ทุกคน ได้เลนเคไปก่อนเปลี่ยนสวยๆไหมพ่อ เปลี่ยนสวยๆโอ้โหอีกร้อยหนึ่งอีกสองบาทก็ไม่ให้ อืมมีอะไรอย่างชอบมันจริงๆเลย ให้กันหน่อยเถอะ ให้กันหน่อยเถอะขอเลขกลมๆมาเพื่อ ไหล A เปลี่ยนเป็น J ไป อ๋อเปลี่ยนเป็นรองเท้า นายยิ้มแถวแรกมา โอเคมันไม่ให้ก็ไม่เอาทุกคนไม่ให้ไม่เอาก็ได้ โอเควันนี้เฮียก็พาพวกเองมาวาร์ปอยู่ที่เกมราชวงศ์โอเปร่าหรือว่าเกมงิ้วที่ทุกคนรู้จักกันนั่นเองนะก็วันนี้กำไรมาเก้าร้อยพอแล้วทุกคนไม่ได้กำไรง่ายๆนะช่วงนี้การปั่นสล็อตเนี่ย <laughs> ปั่นสล็อตรู้สึกยากแสนยากซะเหลือเกินไม่ค่อยเข้าข้อเท่าไหร่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V สาม ด้วยกันคนสำหรับคนที่สนใจสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ วัยรุ่น